สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอันคนะครับแล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดี นะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับแอนิชั่นกันครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์ของศิลปิน T-Pop บ้านเรานั่นเองกับน้องๆวงนี้เลยวง BUS หรือว่า Because of You I Shine นั่นเองนะครับผมก็กับแอนิชั่นคอนเทนต์ที่เป็น เอ็ม วี เพลงล่าสุดที่เพิ่งถูกปล่อยออกมาวันนี้วันที่อัดคลิปอยู่นี่เลยนะครับผมเมื่อตอนหนึ่งทุ่มที่ผ่านมากับเพลงที่มีชื่อว่ากั๊กหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษก็คือ No-status Status นั่นเองนะครับผมซึ่งเพลงนี้ก็เป็น OST ของซีรีส์เรื่องใหม่จากพี่บอสกูโนด้วยซึ่งเคยฝากผลงานไว้กับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งภาพยนตร์ก็คือวิมานหนามนะครับผมกับ ครั้งนี้ที่ พี่บอสกูโนมาทำซีรีส์เรื่องใหม่เป็นซีรีส์วัยรุ่นนะครับผมกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า GELBOYS สถานะกั๊กใจนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ได้เพลงนี้ที่เป็นน้องๆ BUS มา ร่วมร้องเพลงประกอบซีรีส์ให้นั่นเองนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่า เอ็ม วี เพลงนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมซึ่งเมื่อวานเนาะเขาก็ได้ปล่อยตัว teaser ออกมาแล้วก็เห็นว่าดูมีความสีสัน colorful ค่อนข้างมากจริงเห็นตั้งแต่ตอนพวกภาพโปรโมตต่างๆโปสเตอร์ต่างๆที่เขาปล่อยออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ใน เอ็ม วี นี้น่าจะได้เห็นน้องๆนักแสดงหลักจากซีรีส์เรื่องนี้ทั้งสี่คนที่มาร่วมอยู่ใน เอ็ม วี นี้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะใน teaser เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปฟังเพลงเต็มๆแล้วก็ดู เอ็ม วี เต็มๆกันนะครับผมว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผมแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันงั้นฝากรบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เพลงกั๊ก No-status Status OST จากซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย เอานะนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดู เอ็ม วี เพลงกั๊ก หรือภาษาอังกฤษก็คือ No-status Status OST จากซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจของน้องๆ BUS กันเลยนะครับผมไปเริ่มดูกันเลยนะครับ อ่ากระเป๋าเหรอเดี๋ยวละ GELBOYS อ่าน้องๆสี่คนจาก นักแสดงจากซีรีส์นั่นเองนะครับผมใช่ไหม อุ๊ย อะไรอ่ะ จะบอกนะ BUS ออกมาจากกระเป๋า <laughs> อ่า ว่าใช่ละ อ่า นี่ไงนี่ไงมาละมาละ เขาเปิดมาเป็นซีนเต็นท์เลยเหรอ เน็กเป็น center เหรอ โตย โตยกับสีชมพูนี่คือแบบแมทสุด พีมเหรอ เพลงสนุกอะ มาร์ค อ่าทุกคนเขาจะมีลายเฉพาะของเขานะเล็บใช่ไหมเออ โอ้สองแฝดติดต่อกันเลย อุ๊ยแล้วต่อที่คุณ อุ้ย น้องเอเออากับ ไทย หมวกไทยน่ารักมากอุ้ยเหมือนมีน้องเต็มๆอยู่ด้วยป่ะเมื่อกี้ อันนี้น้องนิวใช่ไหม ถ้าเต้นเยอะอยู่นะเอ็มเนี้ยว่าไป <laughs> จ่างกับเปิ้มกินน่ารัก เป็นท่ามือเหรอ <laughs> รีบมือ <laughs>
เอ้ย เอ้ยเคลียร์เคลียร์ไม่ต้องมาหึงไม่ต้องมาหวง
อ่าแรปสามคนป่ะอันนี้
ไม่ต้องคิดกันเบอร์คุยกันแบบชิล
I don't mind, I don't mind if you see someone else, that's fine, that's fine, cause do it myself.
ก็ผูกพันไม่ผูกมัดไม่วางทางไม่บังคับเขาแค่เราเข้าใจเขาแค่เราไว้ใจไม่ต้องกลัวใครมองรู้ว่าใครจะผิดสบายสบาย free from relationship.
บีทมันสนุกมากเลยนะเพลงเนี้ย <laughs> รูปใน teaser อันนี้ เอ้ยหมุนได้ด้วย น้องหมาลูกโป่ง อันนี้เลออนอ่าเมื่อกี้ไต้ใช่ปะแล้วอีกหนึ่งคนก็คือพีเจปะใช่ไหม <laughs> น่ารักจังนี่ไงน้องสี่คน ดูแบบสดใสสนุก ซนๆเนาะ <laughs> เฮ้ย อะไรชื่อเหรอเมื่อกี้อ่านไม่ทัน คือศิลปินเยอะมาก เอ็ม วี นี้ บัสบวกกับน้องสี่คน สิบหกคน อ่ะจบแล้วเหรอ เอายัง อ่ะฮุกสุดท้ายปะ สถานะอุ้ยลองได้แล้วอะ <laughs> เนี่ยทุกคนแบบมีดีไซน์ของเล็บที่ไม่เหมือนกัน อ่า OST นะครับผม BUS ลูเก้นะครับผมแล้วก็ซันเร่ โอเคจบแล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลงกั๊ก No-status Status จากน้อง BUS นะครับผมซึ่งก็คือ OST จาก GELBOYS สถานะกั๊กใจนั่นเองนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ recap กันตอนท้ายนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วนะครับผมก็จบแล้วผมกับการ reaction เอ็ม วี เพลงกั๊ก No-status Status นะครับผมจากน้องๆ BUS ก็เป็น OST จากซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกว่าแบบเป็นเพลงแบบสนุกสนานแบบว่า joy ๆม่วนๆเลยนะครับผมมีความสดใสค่อนข้างจะสดใสมากๆเลยนะครับผมก็ด้วยด้วย beat ของของเพลงที่มีความแบบสับๆค่อนข้างเป็น beat ที่ค่อนข้างเร็วมากๆเป็นถ้าอาจจะเทียบเป็นเพลงของน้อง BUS ถือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ beat เร็วมากๆหนึ่งเพลงเลยในเพลงทั้งหมดของน้อง BUS นะครับผมแล้วก็ ดูมีความสนุกสนานน่ะเป็นแบบสนุก joy ๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดดูจาก mood ของตัวซีรีส์ที่แอบไปดูตัว teaser ของซีรีส์มาแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีทั้งมีแบบสดใสความวัยรุ่นแต่ก็มีความแบบดราม่ามีความเครียดอยู่ด้วยนะครับผมแต่ว่าอันเนี้ย ของเพลงนี้น่าจะสื่อออกมาใน way ของความแบบสนุกสนานสดใสของของวัยรุ่นแต่ว่าก็ยังมี meaning ของตัวซีรีส์อยู่ด้วยเนาะที่ท่อนฮุกเนาะที่บอกว่าเหมือนเธอกักไม่ให้ฉันไปไหนอะแต่ว่าก็ไม่ได้ให้สถานะฉันนะเนาะเหมือนเป็นแบบเหมือน main หลักของเรื่องของซีรีส์นี้ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นเพลงประกอบเพลงหลักและเพลงเปิดเนาะเป็นเหมือนตอน ถ้าเป็นในซีรีส์ก็จะเป็นเพลงเปิดเรื่องเป็นเพลงเปิด intro แนะนำตัวละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะต้องมีเพลงช้าด้วยแน่นอนสำหรับของซีรีส์นี้นะครับผมแต่ว่าในส่วนของเพลงนี้ก็คือสนุกสดใสมากๆนะครับผมแล้วก็ ตัว เอ็ม วี คือชอบมากๆค่อนข้างจะ colorful แล้วก็แบบ detail เอ็ม วี เยอะมากทั้งกราฟิก ซี จี หรือว่า องค์ประกอบในฉากต่างๆเนาะคือถ้าดูผ่านๆน่ะ color mood tone อาจจะมีความคล้ายกับ Watch Your Step นิดนึงเนาะก็มีเป็นใน way เดียวกันแต่ แต่แต่ feeling มันต่างกันนิดนึงตรง Watch Your Step จะมีความค่อนข้างมีความเท่มีความหนักหนักแน่นกว่าแต่แต่ของเพลงเนี้ยเพลงกั๊กเนี่ยจะมีความแบบ colorful เหมือนกันแต่ว่าจะมีความ street เหมือนกันแต่จะมีความสดใสกว่ามีความซนมีความแบบ ค่อนข้างแก่นเซียวของวัยรุ่นน่ะ <laughs> ไม่รู้ใช้คำว่าอะไรเออนั่นแหละจะดูความสดใสมากกว่าดูมีความเด็กกว่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ น้องๆทุกคนคือแบบดูสดใสมากแล้วก็ชอบลุคของน้องทุกคนเลยทั้งน้องๆ BUS สิบสองคนแล้วก็น้องๆสี่คนจากนักแสดงจากซีรีส์ด้วยนะครับผมก็คือมีความสดใส colorful มากๆแล้วก็ด้วยความที่เป็นกิมมิคของเรื่องของซีรีส์ด้วยนะครับผมเรื่องแบบเล็บเจลใช่ไหมก็ใน เอ็ม วี นี้ก็ค่อนข้างเห็นชัดเจนคือค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่โดดเด่นเรื่องการแบบทำเล็บเจลต่างๆแล้วก็เหมือน น้องๆแต่ละคนทั้ง สิบหก คนเลยนะครับผมก็จะดูมีลายต่างๆที่อยู่บนเล็บที่แตกต่างกันออกไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็ ยังไม่ได้จับสังเกต ชัดๆเป๊ะๆนิดนึงนะครับผมว่าแต่ละคนจะมีลายอะไรยังไงบ้างนะครับผมแต่ที่เห็นจำได้ด้วยความที่อ่าหนึ่งคือเป็น main คอปเปอร์ใช่ไหมเห็นหนึ่งลายของคอปเปอร์หนึ่งนิ้วจะเป็นรูปไม้ป่ะที่น้องน้องจับไม้แล้วก็มีหนึ่งคนที่เห็นชัดๆคือจะเป็น น้องภูเนาะน้องภูทัชชัยที่น้องต่อยนั่นเองที่เหมือน ไม่แน่ใจอันนี้มันเป็น ซี จี หรือว่ามันหมุนได้จริงนะของเล็บอะที่มันเป็นรูปน้องหมาน้องหมาลูกโป่งอะน้องหมาลูกโป่งสีเขียวอะที่มันใน เอ็ม วี คือหมุนปึ้งแล้วก็น้องก็กลายเป็นน้องหมาลูกโป่งตัวใหญ่อยู่ข้างหลังตอนน้องๆเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ คิดว่าคนอื่นๆก็น่าจะมี detail ของเล็บเหมือนกันเนาะแต่อาจยังไม่ได้รู้รายละเอียดว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาน่าจะมีแบบ detail บอกออกมาอีกทีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าหรือเดี๋ยวพวก behind the scene อะไรอาจจะได้เห็นเนาะแต่ว่าคือทุกคนดูมีรายละเอียดอะของของเล็บต่างๆเขาจะเป็นกิมมิคเนาะแล้วก็เมื่อกี้อ่าน reaction ใช่ไหมที่ทุกคนได้เห็นไปหนึ่งรอบเนาะแล้วก็ ก่อนที่จะมา recap กันตอนท้ายเนี่ยอ่าน ดู เอ็ม วี มาอีกหนึ่งรอบนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารายละเอียดของ เอ็ม วี ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็โห detail ยิบยอดมากๆเนาะตอนดูรอบแรกก็เห็นแบบ นอกจาก detail กราฟิกต่างๆก็คือในในแต่ละซีนแต่ละช็อตอะ เขามีสื่อความหมายที่เกี่ยวข้องกับน้องน้องๆคนนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยเนาะอย่างน้องๆ BUS เนี่ยก็อย่างรอบแรกเนี่ยก็พูดไปใน reaction แหละว่าเห็นแบบอ่ะอย่างตอนซีนน้องไทยก็มีรูปน้องเต็มๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เพิ่งไปเห็นรอบสองเพิ่งได้ทันสังเกตว่าอย่างซีนของน้องขุนพลเนาะที่ข้างหลังเป็นรูปเห็ดฟางก็คือเป็น เป็นสัญลักษณ์ที่แบบอาจจะเป็น บี เอส เป็นแฟนคลับน้องก็น่าจะรู้ว่า อ่าขุนพลเป็นหนึ่งคนที่ฉายาเยอะนะแล้วก็หนึ่งในนั้นคือฉายาเห็ดฟางที่เป็น <laughs> ข้างหลังจะเป็นรูปเห็ดฟางตอนซีนของน้องขุนพลอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าน่าจะมี detail อื่นๆอีกอย่างเช่นแบบพวกกราฟฟิตี้ต่างๆก็เหมือนจะมีแบบพ่นเป็นรูปชื่อน้องๆด้วยนะครับผมที่เห็นนะเท่าที่เห็นแบบๆอาจจะไม่ได้ทันเห็นครบทุกคนนะเพราะว่าแบบ เอ็ม วี ค่อนข้างไปเร็วด้วยความ beat ดนตรีความเร็วของดนตรีด้วยอะไรเงี้ยเนาะแต่โดยรวมคือชอบนะครับผมสวย แล้วก็สีสัน colorful แล้วก็สนุกสนานกับ costume look ต่างๆของน้องๆทั้งสิบหกคนเลยนะครับผมก็ดูน่ารักสดใสแล้วก็เอาจริงๆดูกลมกลืนอยู่นะคือทั้งน้องๆ BUS แล้วก็น้องๆนักแสดงสี่คนก็คือจะมีน้องนิวน้องไปน้องเลออนแล้วก็น้องพีเจนะครับผมใช่ไหมถ้าน่าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะครับผมแต่อ่านจำชื่อตัวละครของน้องๆไม่ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือชื่อจริงๆของน้องๆเนาะก็ทั้งสี่คนก็ดูกลมกลืนดูเข้าไปเกินน้องน้องๆ BUS มากๆนะครับผมทั้ง ซีนต่างๆซีนมันจะมีการแบ่งซีนเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปด้วยมีทั้งแบบที่เป็นกรุ๊ปน้อง BUS กรุ๊ปน้องๆสี่คนหรือแบบที่แบ่งเป็นแบบน้องๆ BUS รวมกับน้องๆบางคนจากนักแสดงอะไรเงี้ยเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปอะไรเงี้ยก็คือแบบน่ารักสดใสแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือน้องๆ ทั้งสี่คนก็ดูเต้นเก่งนะดูแบบเต้นไปได้พร้อมๆกับน้องๆ BUS เลยนะครับผมก็เราเออพูดถึงท่าเต้นก็ต้องบอกว่าแบบเพลงนี้ก็ดูแบบมีท่าเต้นค่อนข้างเยอะนะก็คิดว่าน่าจะทั้งเพลงแหละนะครับผมตามสไตล์น้องๆ BUS เดี๋ยว อาจจะมีตัว performance ออกมาให้เราได้ดูที่เป็นคลิปนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็มีท่าที่แบบเป็น อันก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรที่มันเป็นแบบท่าใช้มือเยอะๆคือแบบตัวแบบอยู่ใน blocking เฉยๆแต่แบบเน้นใช้มืออะ <laughs> เรียกเรียกตอนเรียกจะบอกเรียกลีดมือไม่รู้เขาเรียกอะไรนั่นแหละนะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของท่าเต้นเนาะซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นแบบท่าสไตล์นี้จากเพลงอื่นๆที่เป็นเพลงเต้นเพลงเร็วของน้องๆ BUS มาก่อนนะนะครับผมแต่ว่าเออดูดูแปลกใหม่ดีนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอย่างที่บอกว่า ต้องรอดู performance ด้วยที่เป็นแบบ performance เต้นจริงๆเป็นแบบหรือเป็นโชว์หรือเป็น stage ของเพลงนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงวันเปิดตัวของซีรีส์คิดว่าน่าจะมีโชว์เพลงนี้ด้วยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมที่น้องๆขึ้นไปโชว์ด้วยนะครับผมตาม ตามตารางของงาน วันเปิดตัวหรือวันแถลงข่าวของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผมแล้วก็ พูดถึงตัวซีรีส์นิดนึงแล้วกันว่าได้ดูตัว teaser แล้วรู้สึกว่าแบบเออน่าสนใจดีดูเป็นความเป็นซีรีส์วัยรุ่นที่เป็นแบบวัยรุ่นสยามอะแต่มันจะเมื่อสมัยก่อนจะมียุคหนึ่งที่แบบว่าฮิตซีรีส์วัยรุ่นแล้วก็จะต้องมีแบบที่สยามเนาะตอนนั้นจะเป็นแบบวัยรุ่นสยามสแควร์ใช่ไหม <laughs> อะละตอนนั้นอันนี้จะเป็นแบบวัยรุ่นสยามณปัจจุบันและก็จะมีความแตกต่างกันในบางส่วนมีความเป็นวัยรุ่นอยู่มีเรื่อง ความสัมพันธ์เนาะของของตัวละครหลักทั้งสี่คนอะไรเงี้ยเนาะที่มีความ cross กันไปกันมาด้วยนะครับผมแล้วก็ กิบกิมมิคต่างๆเรื่องการทำเล็บเจลต่างๆหรือว่า เรื่องที่เด็กๆวัยรุ่นสมัยนี้ฮิตๆกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แฝงความดราม่าเข้าไปด้วยเชื่อว่าแบบว่า เรื่องเส้นเรื่องต่างๆเรื่องดราม่าต่างๆก็น่าสนใจเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็ยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะเพราะซีรีส์นี้เป็น iQIYI Original เนาะก็จะติดตามหรือดูได้ทาง iQIYI นั่นเองนะครับผมทางแพลตฟอร์ม iQIYI นะครับผมหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม ถ้าเป็นแบบในเว็บเนาะในคอมนะครับผมก็ เดี๋ยวรอติดตามทั้ง ตัวเพลงที่ที่เป็นแบบในรูปแบบคลิปอื่นๆที่เดี๋ยวอาจจะมีปล่อยออกมา หลังจากนี้ของน้องๆ BUS นะครับผมทั้ง performance เอยหรือว่าพวกเบื้องหลังต่างๆการทำเพลงต่างๆแล้วก็รวมถึง ตัวซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามละกันนะครับผมแล้วก็ยังไง กลับมาเจออันได้ใหม่ในคลิป reaction คลิปต่อๆไปนะครับผมทั้งคอนเทนต์ของศิลปินทั้งฝั่ง T-pop บ้านเราแล้วก็ฝั่ง K-pop ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะ